นี่เจ้าของมาแล้ว <laughs> เฮียมาแล้วเต้าหู้ ประหลาดเว้ย ไม่พูดเลยเว้ย
เพราะแกชอบกินหญ้าอ่อนไง
แล้วจ้าอ่อนอายุอะไรจ๊ะ21เว้ย นี่เลยวันนี้เจ้าพัดเขาพามากินก๋วยเตี๋ยวหลอดติงตองเลยปากซอยจาน 25/1 มานิดเดียวตลาดอะไรนะศูนย์อาหาร
นี่ศูนย์อาหารเจปาร์คมีที่จอดรถนะจอดได้ชั่วโมงละ20 บาท
แต่ว่านี้เรามาก่อนเวลานิดนึง
ร้านเขาบอกว่าเปิดบ่าย 2:30มาก่อนเวลากลัวว่าคนจะเยอะ
ร้านนี้ก็เป็นกระแสใน TikTok
มีแฟนรายการบอกว่าพี่ถ้ามาแถวนี้นะไปลองก๋วยเตี๋ยวหลอดติงต๊องด้วย
นี่เจ้าของมาแล้ว <laughs> เฮียมาแล้วเจ้าของร้านมาพอดีเจ้าของร้านลงรถตุ๊กๆมาเลย เป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดที่สูตรโบราณแล้วก็เขาบอกอร่อยมากเดี๋ยวรู้เรื่องว่าอร่อยจริงป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเปิดร้านเลยแต่ว่าดูดิคิวเริ่มมาต่อออเดอร์มาเพียบตอนนี้ที่เห็นนะมีอยู่20 ถุงข้างหลัง
ตอนนี้เพิ่งบ่าย 2:13นะครับร้านเปิดบ่าย 2:30นะ
เราต้องรีบสั่งไว้ก่อนก่อนที่ออเดอร์มามากกว่านี้เดี๋ยวจะไม่ได้กินถ้าจำไม่ผิดนะธรรมดาจะแพงกว่าพิเศษถ้าเรากินเยอะเนี่ยต้องสั่งธรรมดาแล้วก็จะแพงกว่าและได้เยอะกว่า
หิวจริงหรือเปล่า
หิวมากครับ
หิวมากเลยนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวจัดให้
เอาครับโอ
โอ้โหนี่
้นี่เลย
หลังจากที่ออกลายสติกเกอร์ของสมเล็กมา2ชุดแล้วนะครับ ชุดที่3ออกมาแล้วตามคำเรียกร้องในอารมณ์เต็มๆของอาจารย์คง ถ้าไม่อยากตกเทรนด์รีบเข้าไปโหลดด่วนเลยนะครับ
บอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับร้านนี้ผมไม่เคยมากินแต่ว่ามีแฟนรายการแนะนำกันมาเยอะและภาพที่ผมมาเห็นเนี่ยตั้งแต่ตอนมาร้านนะร้านยังไม่เปิดออเดอร์มีเป็นร้อยคือคนมาต่อคิวตั้งแต่ก่อนร้านเปิด
รู้เรื่องนี่ผมใส่เนี่ยนะตามสูตรเขาก็คือน้ำส้มตำเพื่อมีรสเปรี้ยวนิดหนึ่งที่นี่เขาจะประหลาดนิดหนึ่งคือถ้าพิเศษเนี่ยพิเศษมันจะ50ธรรมดามันจะ60พิเศษเนี่ยเยอะแล้วธรรมดาเยอะกว่าเราก็กลัวจะกินไม่หมดก็สั่งอาแปะเขาบอกว่าขอเป็นพิเศษแล้วกัน50
น้ำส้ม
บาทแต่จริงๆพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ให้กุนเชียงมาให้แต่นี้แปะเขาแบบเขารู้ว่าเราจะกินน้อยแต่ว่าแถมกุนเชียงให้2 ชิ้นโอ้ขอบคุณแปะนะลองดิโอ้โหเนี่ยเส้นก่อนแล้วกัน เส้นเขาโบราณ นุ่มอ่ะ นี่ปลาหมึกเขา ปลาหมึกแช่ด่างมั้ง ปลาหมึกโคตรหอมอ่ะ
ดีเหรอ
แม่งหอม โคตรหอม เต้าหู้ ประหลาดเว้ย
ดีเหรอเต้าหู้
ข้างนอกเป็นเหมือนเต้าหู้ทอดข้างในนุ่ม
เอาเหรอเราสงสัยต้องลองเต้าหู้ก่อนเลยเว้ย
หอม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 เดี๋ยวเดี๋ยวกุนเชียงดิลองดิกุนเชียง
เกี๊ยว
ต้องลองกับเส้นอ่ะถึงจะรู้ กุนเชียงก็ออกแนวหวานนะเหลืออีกอย่างหนึ่งนี่ว่า
เกี๊ยว
เขาบอกเลยอันเนี้ยเขาบอกอันนี้คือ
เกี๊ยวทีเด็ด
signature เขาเกี๊ยว กรอบ มีหมูด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะ ลองหมูด้วย
นั่นแหละหมู
แต่เมื่อกี้ ในเกี๊ยวอ่ะมีหมูบะช่อด้วยหอมด้วย
เหรอโอ้แสดงว่าดีเลย
หมูตุ๋นนุ่ม
ผมยังไม่ปรุงขอลองก่อนเมื่อกี้เห็นพี่เล็กลองแล้วเอาที่พี่เล็กคิดว่ามันเด็ดสุดก่อนเลยเท่าที่ดูอาการของพี่เล็กนะอันนี้ ที่บอกว่ามีหมูบาช่อใช่ไหม
แล้วกินกับเส้นด้วยดิ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิเส้นไว้ก่อน
โอ้
เออจริงเว้ยใช่ข้างในมีหมูบาช่ออร่อยกินเส้นตาม ทีนี้ขอปรุงแล้วมันต้องปรุงมันต้องมีเปรี้ยวๆนิดนึง เกี๊ยวอร่อยจริงทีนี้ปลาหมึกบ้าง ดีปลาหมึกหอม
เขาตุ๋นหอมตุ๋น
เต้าหู้พี่เล็กบอกว่าข้างนอกเหมือนเต้าหู้ทอดข้างในนุ่ม เออจริงเว้ยเต้าหู้ทีเด็ดมากใช่เต้าหู้ทีเด็ดมากหอมเลยหมูนี่ขออนุญาตกินกับเส้นนะครับจะได้เต็มๆดีทุกอย่างเลยว่ะพี่
นะป่ะ นะทีเด็ดนะหอมด้วยนะ อร่อยกุนเชียงลองดิอ่ะ
ผมไม่ค่อยชอบกุนเชียงถ้าพี่เล็กบอกหวานเนี่ยผมขอกินกับเส้นเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ตัดกัน
เหรอ มันต้องกินกับเส้นอยู่แล้วแหละ
หอมหอมมาก
หอมไหม
ปกติกุนเชียงที่ผมกินนะเอาตรงๆเลยนะร้านนี้น่าจะกลิ่นหอมสุดเลยล่ะ
มึงเริ่มอร่อยกับกุนเชียงแล้วไง
เออ
เขามีกากหมูให้ด้วยนะ
มีนี่ไง
ยังไม่ได้กินกากหมูเลยลวกมา
กากหมู กินกับเส้นกากหมู ทำวันต่อวันแน่นอนแต่ที่ชอบมากที่สุดนะเต้าหู้
เต้าหู้ปะโอ้โหทีเด็ดเลยนะ
ทีเด็ด
เต้าหู้แปลกมากอ่ะ
เต้าหู้แปลกมาก
หอมอ่ะ อาหารแบบเนี้ยเราต้องกินรวมเลยมากินแยกทีอย่างมันใส่เส้นด้วยอะไรด้วยเมื่อกี้ที่ลองกุนเชียงบอกหวานไปเพราะกินอย่างเดียวอะไม่ได้กินกับเส้นเฮ้ยแต่เต้าหู้ให้มาอันเดียวเหรอ
ใช่ เต้าหู้มีอันเดียวเว้ย
ของดีเว้ย
ไม่น่ารีบกินเลยอะเต้าหู้มีอันเดียวมีชิ้นเดียว
ให้มาอันเดียวถึงมันอร่อยเต้าหู้อร่อย
หมดแล้ว เต้าหู้อร่อย
เกี๊ยวทีเด็ด
เกี๊ยวสอง
เกี๊ยวสองนะ จะไม่เหมือนเกี๊ยวกรอบที่เราไปกินแล้วให้เป็นเครื่องเคียงใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แป้งบางกรอบแถมใส่หมูบะช่อในหมูบะช่อนั้นมีกลิ่นผักชีมีกลิ่นรากผักชีด้วยโคตรหอม
ใช่ 50 บาทอิ่มไหมพี่โอ้อิ่มอ่ะอิ่มเลยแกใจดีด้วยนะให้กุนเชียงมาอีก2ชิ้นผมบอกเลยนะว่าที่เด็ดๆมากคือเต้าหู้เกี๊ยวกรอบ
โคตรอิ่ม ปลาหมึก
ปลาหมึก
เต้าหู้นี่งงมาก
ใช่
ปกติไปกินเต้าหู้เนี่ยนะมันจะเหมือนแบบนุ่มข้างนอกนุ่มในเหมือนกันแต่อันนี้มันเหมือนของนอกกัดไปปุ๊บเฮ้ยเหมือนเต้าหู้ทอดกรอบๆข้างนอกข้างในก็เป็นหยุ่นๆเหมือนเต้าหู้นิ่ม หอมด้วย
คราวหลังอ่ะมากินเนี่ยผมบอกเลยนะขอพิเศษเต้าหู้ไม่รู้นะว่าเขาจะให้หรือเปล่าแต่ถ้าผมมากินนะต้องขอพิเศษเต้าหู้เลยไปคุยเลยไหมพี่
กูจะโดนด่าไหมแปะแกแบบ
ถ้าด่าให้ด่าพี่เล็กครับ
ตั้งแต่แกโดดลงรถตุกๆมาเนี่ย
มาตุก
ครึ่งชั่วโมงกว่านี่ก็ยังไม่หยุดเลยแกทำอยู่คนเดียวครับแกเป็นคนนั่งไงมีลูกมือคอยเอาเส้นเอาถั่วงอกใส่แกเป็นคนจัใส่เครื่องอย่างเดียวเลยโหแล้วแกตวงแม่นนะ
ใส่ถุง ใช่ของทุกอย่างเท่ากันหมด
เต้าหู้เนี่ยให้อันเดียวจริง
<laughs> เสียดายใช่ไหมเนี่ย
สงสัยโคตรอร่อยแต่ไม่ให้อันเดียว
เดี๋ยวไปถามแกดิ
กูจะโดนตีนนะแปะเปล่าวันนี้ นี่วันหนึ่งนี่กี่หม้อครับเนี่ย
ไม่เคยนับเลย
ไม่เคยนับเลยเหรอผมเห็นแปะมาลงจากรถตุ๊กๆมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงยังไม่หยุดเลยเนี่ยแปะทำไปคุยไปได้นะสบายๆผมชอบมากเลยเต้าหู้อะแต่ทำไมแบบให้อันเดียวเพราะอะไรมันอร่อยมากเลย
อร่อยไหม
ให้อันเดียวทุกจานใช่ไหม
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนเหรอผมสองคนนะได้คนละชิ้นโอ้โหเต้าหู้แปะไม่เหมือนที่อื่นเลยอร่อยมากอ่ะ
แล้วแต่อารมณ์
เฮียเป็น6แล้วกัน
เห็นไหมพอบอกเต้าหู้อร่อยเดี๋ยวเจก็บอกเป็น6แล้วจาก2เปลี่ยนเป็น6แล้วเนี่ยเห็นไหม
ของผมไม่มีแข็งกระด้าง
นุ่มเส้นนุ่ม ปลาหมึกนี่ให้เยอะหน่อยอร่อยชอบโอ้โหเกี๊ยวกรอบนี่ที่เด็ดมากใคร
เนี่ยทีเด็ดทุกอย่างเลย
เหรอนั่นไงคุณว่าแล้ว
คนขายยังทีเด็ดเลย
ครับคราวหลังชอบเต้าหู้เนี่ยขอสั่งเต้าหู้พิเศษเพิ่มได้ไหม
ได้
ได้นะ
มาขอแปะเขาเองกันจะเอาอะไรนะ
ได้
แปะเขาใจดีแต่ถ้าวันไหนเขาก็ทำแล้วก็ทำไปทำมาในงานล้นมืออาจจะโดนด่าได้แปะแล้วทำไมชื่อติ๊งต้องเอามาจากไหนซาจีป่ะ
จุดเด่นจุดเด่น
จุดเด่นเหรอเป็นเพราะอะไรเราซาจีซาจีเหรอ
ไม่เต็ม
เต็มซาจีคือแบบ3สลึงคือไม่เต็มบาทไม่ใช่แปะบอกไม่ใช่อ๋อแปะคนตั้งชื่อเองติ๊งต้อง
ราคาตั้งเองหมด
เหรอโอ้โหเห็นไหมอร่อยครับแล้วใครมาสั่งที่นี่นะถ้าพิเศษเนี่ยจะได้
น้อยกว่า
ได้น้อยกว่า
ขายนานยัง
ขายมากี่ปีแล้ว
อันนี้ไม่เกิดเลย
อันนี้ไม่เกิดเลยเหรอ
ยังไม่เกิด
มี40 ปีขึ้นถูกไหม
40 กว่าปีตั้งแต่2 บาทอะ
ตั้งแต่ขาย2 บาทตอนนี้50 60ธรรมดา60ธรรมดาเขาจะใส่กุนเชียงให้ด้วยแต่ถ้าคนไม่กินกุนเชียงก็เอาเป็นพิเศษพิเศษถูกกว่าครับแต่ไม่มีกุนเชียง50ที่ผมชอบมากสุดคือ
เต้าหู้
โอ้โหโคตรหอมแปะข้างนอกกินปุ๊บเหมือนเต้าหู้ทอดหอมแต่ถ้าไปข้างในนุ่มมันเป็น2 in 1 ในเต้าหู้ซึ่งไม่เคยเจอ
ที่อื่นมันแข็งกระด้างไม่มีอร่อย
ไปว่าใครเขาป่ะเนี่ย
ผมพูดตามตรง
แต่ของแปะอร่อยจริงเป็นสูตรโบราณนะผมกินตอนเด็กๆอ่ะ
ๆนี่ไม่สูตรโบราณนี่สูตรติงต้อง
สูตรติงต้องเลยเหรออ๋อแปะขายถึงกี่โมงครับ
ถ้าเร็วบางทีก็6 โมงกว่า
ฮะ
ถ้าช้าก็2 ทุ่ม
เหรออ๋อหมดแค่ไหนแค่นั้น
ใช่ไม่มีเสริม
ไม่พูดเลยเว้ย อันนี้ครับอยากเชิญชวนให้มาชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดติงตองที่ศูนย์อาหารอะไรนะ
เจปาร์คพระราม3
เจปาร์คพระราม3ก็คืออยู่ตอกจันปากซอย 25/1 เดินย้อนกันมานิดนึงชอบร้านอาแปะลองมาชิมชอบรายการเราอย่าลืมนะครับดูแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับพอทำถึงสิ้นปีนี้นะถ้ายอดไม่กระเตื้องผมจะเลิกทำแล้วนะ
ก็อย่าลืม add ไลน์เข้าไปเยอะๆนะครับถ้าใครมีร้านไหนเนี่ยอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะพูดคุยกับพี่เล็กหรือว่าผมเนี่ย add ไลน์เข้ามาเยอะๆนะ
รู้เรื่องไปแล้วแอบ
ขอถ่ายรูป
ถามแปะว่าขายได้วันละกี่ร้อยจานแกไม่ตอบอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสรรพากรเพื่อมาถามแปะทีนะว่าวันหนึ่งแกขายได้กี่ร้อยกี่พันจานแกไม่ยอมบอก กูไปก่อนแล้วเดี๋ยวแกถูกถีบ
เดี๋ยวพี่เล็กโดนกระทืบ
โอ้นี่คนนี้ทำงานเก่งมากเลยเงี้ยช่วยอยู่หลังร้านเลยร้านเหรอ
ที่รักฉัน
ฮะแฟนเหรอ
แฟนเหรอ
ตายแล้วนี่จะ80อยู่แล้ว
อ้าวพ่อแกชอบกินหญ้าอ่อนไง
แล้วหญ้าอ่อนอายุอะไหรจ๊ะ
21
21เว้ย
ผม79ครบร้อยพอดี
โอ้โหยอดแต่นี่แหละถึงอายุยืนถึงมีกำลังทุกวันนี้21
79
79
ครบร้อย
มีไหม
มีไหม
ใครมีแบบนี้บ้างโทรหน่อยได้มีอย่างนี้ไหมแปะโอ้โหขอจับมือที
ไอดอลพี่เลยใช่ไหม
โอ้โห สวัสดีครับแปะ
ขอบคุณมากครับ
เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี Line Official แล้วนะครับ add ไลน์กันเข้ามาเลยครับอยากได้อะไรบอกมา เมนูอาหารหวานคาวบ้านสมเล็ก เปิดให้สั่งทาง LINE MAN ได้แล้วนะครับ ทางบ้านสมเล็กบ้านฟ้าปิยรม รสชาติมหาราคาสามเณรขอรับ
และยังมีขนมโฮมเมดสุดอร่อยคอนเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งรวมไปถึงเต้าฮวยนมสด รสชาติไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ สั่งได้ทาง LINE แอดอร่อยหลบใน รับประกันความอร่อยจากรายการอร่อยหลบในจ้ะ